สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะอยู่กับออนนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ห้างสรรพสินค้าเมย่าค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าที่นี่เขามี Eve and Boy กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอยู่ที่ชั้นไหนกันเนาะไปค่ะ แล้วก็ Eve and Boy ของเรานะคะ มันอยู่ที่ชั้น2เนาะตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปที่ชั้น 2 กันค่ะ ขึ้นมาเลยนะจ๊ะ ฮัลโหล ถึง Eve and Boy กันแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาไปที่บูธของ Central Clinic นะคะ หากใครจะเข้าไปนะคะ เขาก็จะอยู่ในโซนของไทยแบรนด์ค่ะ แล้วก็เดินตรงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปคือเจอเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เจอแล้วนะคะ ของเซ็นทรัลคลินิกก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมมาลองซื้อกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ